เจ็บแล้วจบต้องทำอย่างไร ถ้าไม่จบก็เจ็บนานค่ะ เวลาที่เราจมเราจะเจ็บอยู่เรื่อยๆ และเป็นการเจ็บจากความคิดปรุงแต่งที่มีความไม่รู้ของเรา หรือบางทีพวกเรารู้มาก รู้ข้างนอก รู้ในรายละเอียดของเรื่องราว แต่ไม่รู้ว่าความรู้สึกก็แค่มาแล้วไป ความรู้สึกที่เราไม่จมอยู่กับความรู้สึกเจ็บ ต้องเจริญสติเท่านั้นถึงจะรู้ทัน เวลาที่เราเห็นว่าเรามองดูสายฟ้าแลบ เราเห็นมัน แต่ถ้าเราดูต่อไปสิ่งที่มันปรากฏนั้นมันหายเร็วมากค่ะ คนที่จมจะมองเห็นสายฟ้าแลบคาอยู่ที่ตาของเรา ทั้งๆที่เรื่องจริงมันจบไปนานแล้ว การที่เราเจ็บเพราะเราคิดผิดทุกครั้งกับเรื่องที่จบไปนั้น ก็ต้องทำให้เรากลับมารู้ถูกต้อง รู้ที่ไม่หลงอารมณ์ เห็นอารมณ์แค่มาแล้วไป ใจไม่หลงอารมณ์ มันก็เจ็บหนเดียว เจ็บสักครั้งเพื่อที่จะไม่เจ็บอีก ถือเป็นการเจริญสติ ขอบคุณทุกเรื่องราวที่ทำให้เราเจ็บ เพื่อให้เราได้เติบโต ใช้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นปุ๋ยของชีวิตต่อไปนะคะ คนทำเราครั้งเดียว แต่คิดว่าเราถูกกระทำหลายครั้ง นั่นคือสิ่งที่เราต้องฝึกเจริญสติ รู้ให้ทัน ถ้ารู้แล้วไม่หลง เจ็บแล้วไม่จม ก็จบได้ทุกเรื่องค่ะ